ดีค่ะ พบกับอาจารย์นันมาสเตอร์ NLP นะคะ ในหัวข้อที่ว่าชีวิตดีดี เคล็ดลับสู่ความสำเร็จให้ฟังคลิปนี้นะคะ วันนี้อาจารย์นันก็ มาบอกเคล็ดลับที่เราจะไปสู่ผลสำเร็จได้ คือการลงมือทำค่ะ ต่อให้ท่านมีความคิด ท่านมีความรู้สึก แล้วท่านก็ ลังเลไม่ลงมือทำ ก็จะไม่ บังเกิดผล สิ่งที่แน่นอนที่สุดที่ท่านจะประสบความสำเร็จได้นั้นท่านต้องลงมือทำแล้วต้องลงมือทำทันทีนะคะ ไม่ใช่ว่าลังเลสงสัยแล้วก็ผัดวันประกันพรุ่ง ท่านก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ นี่แหละนี่คือเคล็ดลับว่าท่านต้องลงมือทำไม่มีสิ่งไหนหรอกที่ท่านวาดความฝัน วาดไว้ว่าท่านมีเป้าหมาย